เรียกว่าไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ ถือว่าน้อยมากๆ
A few moments later.
รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับก็ ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลงลืมนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะส่วนใหญ่อายุ งานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะ 40,000 กว่า 50,000 โลแต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับมีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ รถแบบนี้นะครับถ้าเรา ดูอย่างดีนะครับตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะมันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับถึงหลักหมื่นเลยนะถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ จะเรียกว่าโชคดีมากๆก็ได้นะครับที่ได้เจอรถ แบบนี้สภาพแบบนี้เรียกว่าโอ้ เหลือเชื่อมากๆเลย สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับกดซับ กดไลค์และกดแชร์ไว้เลยครับ